ใหม่นะครับวิ่งเพียง 90,000 กว่าโลเองสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะฝาใสๆแบบนี้นะแผ่นกันความร้อนรถเข้าศูนย์ทุกระยะคู่มือกุญแจสำรองครบๆและที่สำคัญซื้อกับตั้มนะครับตั้มมี
ค่ะ ใช่เนี่ย
warranty ให้นะ4 ปี 40,000 โล
ด้านหลังจะเป็นเบาะปรับเอนไฟฟ้า
ครับ
การควบคุมจะเป็นแบบดิจิตอล
อย่างแรกขึ้นมาก่อนสัมผัสได้เลยว่าช่วงล่างดีมากเงียบสนิทและนุ่มด้วยเวลาถอยหลังก็มองหลังแบบชัดเจนที่สำคัญนะครับจะมีเฉพาะรุ่นพรีเมียมเท่านั้นที่จะมีตั่ว
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช
TOYOTA CAMRY Hybrid 2.5 Premium ปี 2019 เปิดตัวนะครับ 1,799,000 บาท ที่สำคัญรถเข้าศูนย์ทุกระยะ
ค่ะ
คู่มือกุญแจสำรองครบด้วยนะครับ
ใช่ รูปลักษณ์เขาทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะกระจังหน้าเป็นโครเมียม แล้วก็มีตาโตโยต้าสีฟ้านะคะไฟหน้าเป็นแบบ projector lens แล้วก็ daylight 3ขั้นบันไดนะ
ใหม่นะครับวิ่งเพียง 90,000 กว่าโลเองสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะเห็นไหมฝาใสๆแบบนี้นะแผ่นกันความร้อนนะครับเดิมๆนะไม่มีขยับคานล่างนะไม่มีหักไม่มีงอไม่มีคดนะครับไม่มีขยับเลยเห็นไหมไม่มีรอยถอดเนี่ยรอยเชื่อมเห็นไหม
ค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรนะคะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 2 ตัวนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง 211 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 221 นิวตันเมตรเลยนะคะ จับคู่กับเกียร์ eCVT
คันนี้นะครับรถเข้าศูนย์ทุกระยะคู่มือกุญแจสำรองครบๆและที่สำคัญซื้อกับตั้มนะครับตั้มมี
ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ย
warranty ให้นะครับ4 ปี 40,000 โลมาพร้อมแม็ก17 นะครับผมยางปี 2021 นะครับผม
โอเค ที่กระจกเขาจะมี Blind Spot Monitoring นะคะ
หมูแน่นเลย ใสๆเลยครับผมแผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะมกอยู่ด้านนี้นะไม่มีขยับเลยฝั่งนี้เหมือนกันนะ
สติกเกอร์เนี่ย ค่ะ
นี่ตามมานี่แก้มเกิ้มเห็นไหม
ด้านหลังพี่ตั้มคะเขาจะเป็นเบาะปรับเอนไฟฟ้าการควบคุมอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
ครับผม
จะเป็นแบบดิจิตอลปุ่มเดียวเลยเห็นไหม one touch แล้วก็ปรับแอร์ได้นะคะ ปรับเครื่องเสียงด้านหน้าได้อีก
ด้านนี้มาประตูตัวข้างนอกข้างในสีเดียวกันนะเหมือนกันเลย
ค่ะ ไฟท้ายแบบ LED นะคะ แบบ tube แล้วก็รวมถึงมีกล้องมองหลังให้มีเซ็นเซอร์นะคะพี่ตั้ม
ครับแถบสีฟ้านี่ไม่ใช่อะไรนะคือให้บ่งบอกถึงรู้ว่าเป็นไฮบริดนะครับเห็นไหมไม่มีขยับเลยฝาเดิมนะครับผมยางยังไม่ได้ใช้เลยมั้งเนี่ยดอกแน่นๆเลยแน่นมาก
ค่ะ
ใสๆแบบนี้เลยฮะเนี่ยครับเบาะหนังตึงๆแบบนี้แน่นๆแบบนี้
ด้านข้างก็จะเห็นหลังคานะคะ moonroof ที่อยู่ด้านบน
ถูกต้อง โอเคคันนี้ตั้ม confirm ว่ารถสวยเดี๋ยวเราไปลองขับ
ใช่
TOYOTA CAMRY 2.5 Hybrid Premium คันนี้กันนะว่าสมรรถนะในการขับขี่เป็นยังไงบ้าง อย่างแรกขึ้นมาก่อนสัมผัสได้เลยว่าช่วงล่างดีมากเงียบสนิทนะครับและนุ่มด้วยมาพร้อม
ใช่ค่ะ
multifunction ซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ค่ะ
กรุณาปฏิบัติตามกฎจราจร
มา เนี่ยเห็นไหม นี่เขาเตือนเลยว่าเราขับไม่ถูกกฎจราจร
<laughs> สดๆเลยนะคะ อันนี้คือก็จะเป็นระบบนะคะ ที่ควบคุมรถให้อยู่ในเลนพี่ตั้ม
แต่ ใช่แต่จริงๆเราขับถูกต้องนะแต่เราจะลองให้ <laughs> นะ
ใช่ค่ะแค่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะก็คือว่าเขาก็จะเตือน Toyota City ของคันนี้มีมาให้อยู่แล้วเพราะเป็นตัวท็อปสุด แล้วก็ด้านหน้าใช่ค่ะ
มาพร้อมลำโพงนะ9 จุดนะ
ใช่ เป็นเครื่องเสียงของ JBL ค่ะ
JBL ครับผม
นะคะ9ตำแหน่งพร้อมกับซับวูเฟอร์ด้านหลังด้วย หน้าจอ touch screen ขนาด 8 นิ้วนะคะเรือนไมล์อะค่ะ
ครับ ครับ
จะเป็นหน้าจอนะคะ MID เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางทั้งคู่หน้าเลย แล้วก็มีlumbar support ให้ มีตัวชาร์จแบตเตอรี่เป็น wireless charger ตรงนี้แบบไร้สายนะ วางเข้าไปเลยปึ้ง มีตัวโหมดการขับขี่นะคะ ก็จะเป็นโหมด Eco Normal Sport แล้วก็ EV Mode ด้วยเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold อยู่ตรงจุดตรงกลางนี้หมดเลย
เห็นไหมเวลาถอยหลังก็มองหลังแบบชัดเจน
ใช่ค่ะก็ยังปรับมุมได้เหมือนเดิมเนาะหลังคา moonroof นะคะที่สามารถเปิดได้ด้วย ก็จะสามารถเปิดปิดได้กระดกขึ้นลง หรือว่าจะเปิดปิดสไลด์ได้หมดเลยนะคะเปิดระบายอากาศระบายกลิ่นได้หมดเลย
แล้วที่สำคัญนะครับจะมีเฉพาะรุ่นพรีเมียมเท่านั้นที่จะมีตัว
ใช่ เป่าลมเป็นเบาะเป่าลม
เป่าลม
seat ventilation นะคะก็ซ้ายขวาเป่าลมเย็นระบายอากาศระบายความร้อน
ครับผม
คือคันนี้พูดไม่หมดจริงๆ ชอบเป็นฟังก์ชันที่เยอะ
มา option เยอะมาก option เยอะมาก
บอกตรงๆใครซื้อไปคือคุ้มมากๆค่ะ ลูกค้าขา
Toyota Camry Hybrid 2.5 Premium ปี 2019 ค่าตัวนะครับ เปิดตัวมาครับ 1,799,000 บาท คันนี้นะครับวิ่งเพียง 90,000 กว่าโลนะครับอุปกรณ์คู่มือกุญแจสำรองครบๆ
ใช่ โอ้โฮครบค่ะ
วันนี้นะ วิสารออโต้คาร์ขายนะครับ 949,000 บาท
49,000 บาทค่ะคุ้มนะพี่ตั้มมาผ่อนประมาณสักหลักหมื่นกว่าๆนี่ค่ะ
นะ หมื่นกลางๆ
สามารถดูรถของเราทุกคันได้ที่นะคะ www.wisanautocar.com นอกจากคันนี้แล้วยังมีคันอื่นอีกมากมาย รวมถึงยังมีไลฟ์สดอีกทุกช่วงเวลานะคะในแพลตฟอร์มของเราชื่อนี้เลยค่ะวิสารออโต้คาร์นะคะอ่ะพี่ตั้มคะเรามีเรื่องโปรโมชั่น
กับโปรโมชั่นดีๆ เช่นเดิมนะครับ เพียงลูกค้านะครับ มีบัตรวีซ่ามาสเตอร์อีออนอีซี่บายผ่อนบ้านผ่อนรถเกิน
ค่ะ
12 รอบบิลมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้นะครับท่านใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ออกรถกับตั้มได้เลยนะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้
จริงค่ะแคมเปญนี้ทำให้ลูกค้าหลายท่านไปเยอะมากแล้วนะคะทำได้จริงค่ะ เพราะตอนนี้แบงก์สถาบันการเงินเขารองรับอยู่แล้วเรา
ครับผม เช่นเดิมครับโปรโมชั่นในไลฟ์สดเรามีทั้งหมด 4 ช่วงเวลา
ค่ะ
ท่านไปแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ว่ามีโปรโมชั่นแคมเปญอะไรแคปไว้เลยครับแล้วมาใช้กับเราได้นะครับ และที่สำคัญไม่ควรพลาดนะโปรโมชั่นเดือนเกิดใครที่เกิดเดือนนี้นะครับกระซิบได้เลยครับว่าพี่หนูเกิดเดือนนี้หนูได้โปรโมชั่นผมให้พิเศษกว่านั้นอีกนะครับผมซื้อรถกับเรานะครับบอกงี้ผมมี
ใช่
warranty ให้ 4 ปี 40,000 โล
ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 081-133-1221 หรือจะโทรหาพี่ตั้มโดยตรงค่ะ
0911202384